สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวีกับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้เข้ามาพบกันในบรรยากาศของวันเสาร์ ก็เป็นวันที่ 17 เดือนกรกฎาคม 2564 นะก็เดี๋ยวกดแชร์ไปพร้อมๆกันนะครับ นะฮะจิ๊กจิ๊กจักจักบางทีก็ เจตนาคือต้องการแชร์อย่างน้อยๆเวลาเราพูดคุยกันก็มีหลายๆท่านที่มีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นได้ ประเด็นสำหรับวันนี้คงต้องพูดคุยกันนะที่กระแสหลายๆกระแส พูดถึงว่าจะนำคุณทักษิณชินวัตรกลับบ้าน นะเพื่อมาแก้ปัญหาเรื่องของโควิด นะหลายคนก็บอกว่าใกล้แล้วนะ บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยมันเป็นไปได้ยาก นะความเป็นไปได้แทบจะไม่มี เราคงจะต้องมาวิเคราะห์กันแบบตรงไปตรงมาเนื่องจากว่า วันนี้สถานการณ์โควิดถือว่าร้ายแรงมากนะครับ เสียชีวิตอยู่ที่141ผมบอกแล้วว่า ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ประยุทธ์ล็อกดาวน์ ล็อกทั้งประเทศล็อกบ้านล็อกเมืองล็อกอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีสิทธิ์ล็อกโควิดได้ครับ นะแล้วจะประสบความล้มเหลว ยิ่งล็อกยิ่งเจ็บ เจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบไม่รู้หายอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้เสียชีวิตไป141ถือว่าสูงสุดที่ผ่านมานะครับ และ ติดเชื้อวันนี้หมื่นกว่าท่านผู้ชมครับ 10,082 คน หมื่นกับ82 คน และผมก็เชื่อว่าไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ ถ้าตราบใดที่การแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแบบที่มันเป็น วันนี้หลายคนถามว่าสรุปแล้วคำพูดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเชื่ออะไรได้บ้าง เชื่ออะไรได้บ้างสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำตอบคือเชื่อไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเลย แม้กระทั่งคำสัญญาบอกว่าวัคซีนจะมาสิ้นปีนี้ แอสตราเซเนกา61 ล้านโดส วันนี้ก็ถูกเลื่อน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันว่าเขาเลื่อน จะเลื่อนไปพฤษภาปี 65และผมก็เชื่อว่าต่อให้พฤษภาปี 65 ก็ยังไม่แน่นะครับ ว่าแอสตราเซเนกานั้นจะสามารถส่งมอบให้ได้ดังที่ รัฐมนตรีต่างๆประยุทธ์จันทร์โอชาพูดหรือไม่ จึงบอกว่าวันนี้เราเชื่ออะไรในคำพูดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว แม้กระทั่งเรื่องวัคซีน เดี๋ยวจะหาว่าไปด้อยค่าวัคซีนวันนี้ไม่ต้องพูดถึงด้อยค่าหรือไม่ด้อยค่าวัคซีนหรอกครับคุณไม่ต้องไปดำเนินคดีเขาหรอกตามประกาศคสช.คุณนะขออภัยประกาศพรกฉุกเฉินคุณนะ คุณไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมันด้อยค่าประชาชนทั้งประเทศรู้ว่าอะไรมันด้อยค่าอะไรไม่ด้อยค่า เขาจึงเรียกร้องให้มีการ หาวัคซีนที่มีคุณภาพ นะเป็นวัคซีนที่ mRNA เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพในการป้องกันเชื้อโควิดอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อที่มันกลายพันธุ์ ไม่ต้องพูดเรื่องด้อยค่าไม่ด้อยค่าคุณไม่ต้องไปจับเขานะครับ เขารู้กันทั้งประเทศ รู้ไปถึงต่างประเทศว่าประเทศไทยใช้วัคซีนยี่ห้ออะไรในการป้องกันโควิดแล้วมันจึงลาม บอกว่าฉีดชิโนแวค อย่างน้อยก็ไม่เสียชีวิตอย่างน้อยก็ไม่อะไรนะ ไม่หนัก ปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตเพราะฉีด2 เข็มก็มีไม่ใช่เหรอใช่ปะล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วคุณจะมาเถียงอะไรอีกกันคราวนี้ เพราะฉะนั้นเชื่ออะไรไม่ได้สักเรื่องหนึ่งในคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมพูดตรงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่พูดผมพูดคนเดียวนะหลายคนพูดเหมือนเดียวกัน และวันนี้เนี่ยนะครับ ผมดูข่าวบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคำสั่ง ให้จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วเป็นทหารและตำรวจ เพื่อตรวจโควิดในเชิงรุก ไม่ว่าจะเป็นกทมและปริมณฑล บอกว่าจัด หน่วยเคลื่อนที่เร็วกว่า100 ชุดนี่นะออกไปตรวจในเชิงรุกหมายความว่าบุกบ้านเลย บุกเนี่ยไม่ได้บุกอะไรบุกไปตรวจโควิด ว่าอย่างนั้นนะครับ ผมว่าประยุทธ์จันทร์โอชาครับ คุณไม่ต้องถึงขั้นจัด หน่วยเคลื่อนที่เร็วหรอกครับวันนี้คนที่เป็นเชื้อโควิดหรือติดโควิดหรือเขาสงสัยว่าจะติดโควิด เขาโทรศัพท์ตามกระทรวงสาธารณสุขของคุณนี่นะครับ ตามแล้วตามอีกยังไม่ไปตรวจให้เขาที่บ้านเลยคุณจะ จัดหน่วยขึ้นที่เร็วไปเชิงรุกบุกบ้านอย่างนั้นเลยครับ วันนี้คนอยู่ไม่จำนวนไม่น้อยครับคนรู้จักกันนี่ครับ คนรู้จักกับผมเนี่ยเขาหาขอผม2 วันแล้ว บอกว่า ดูแล้วคือสามีเนี่ยติดเชื้อโควิดและเป็นอาการหนักเข้า ICU ภรรยาอยู่ที่บ้าน และดูอาการแล้วก็เป็นอาการเชื้อโควิด ไปโรงพยาบาล2 ครั้งไม่ยอมให้เข้าโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลรัฐ บอกว่าถ้าตรวจไปเจอโควิดไม่มีเตียง กลับมาอยู่ที่บ้านติดต่อสาธารณสุข สาธารณสุขบอกว่าจะมาสวอปที่บ้าน รอมา 2-3 วันแล้วครับ ยังไม่มาเลยครับ ยังไม่มาเลย เพราะฉะนั้นคุณจะไปจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยนะครับขออภัยครับ คุณขอความกรุณาคุณได้ไหมประยุทธ์ คุณอย่าทำงานแบบ ดูเหมือนว่าเอาจริงเอาจัง ดูเหมือนว่าแหมจะมีคุณภาพและประสิทธิภาพ แต่สรุปมันคือล้มเหลวทั้งหมดนะคุณอย่าทำอย่างนั้นเลยผมขอร้องจริงๆนะครับพลเอกประยุทธ์ อย่าสร้างภาพ เอากันตรงๆดีกว่า ดูเหมือนว่าโอ้โหนะครับเรื่องไอ้วัคซีนเอกชนหรือวัคซีนทางเลือกก็เช่นเดียวกันบอกว่าเราเต็มที่บ้าแล้วครับป่านนี้ยังไม่มาสักเข็มเลยมีไอ้ชิโนฟาร์มที่ฟ้าหญิงท่านโรงพยาบาล ฟ้าหญิงอะนะครับนั้นได้มา1 ล้านโดสที่ว่าท่านเองครับถ้าไม่ใช่ที่นั่นก็ยากครับไม่มีทางได้หรอกครับ วันนี้ไม่ใช่โมเดอร์นาไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาที่ไหนล่ะครับตระกูล mRNA คุณอยากทำทีเหมือนแบบโอ้โหนะ เอาจริงเอาจังเหลือเกินในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยคุณอย่าอย่างนั้นเลยครับ นะอย่าอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อคำพูดพลเอกประยุทธ์จะยังไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียวนะครับ กระแสเรียกร้องการแก้ปัญหาโดยนำคุณทักษิณชินวัตรเข้าประเทศนี่นะจึงเป็นกระแสค่อนข้างดังครับ ทีนี้ การที่จะเอาคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาประเทศไทยนะครับ นะจะต้องมาวิเคราะห์กันด้วยเหตุด้วยผลเหมือนกัน นะครับไม่จะให้ดีใจหรือให้ชื่นใจ มันต้องมาดูเรื่องความเป็นไปได้นะครับ ผมก็มองในเรื่องของความเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณชินวัตรนี่จะมีโอกาสกลับประเทศบ้างไหม นะครับกลับมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องโควิดนี่แหละครับ กลับมาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเอาแล้วก็คิดกันแบบตรงไปตรงมานะครับไม่เอาใจไปใส่ฝ่ายใดหนึ่ง คดีที่คุณทักษิณชินวัตรเจอและต้องหนีออกไปอยู่ต่างประเทศนะครับ คือคดี เซ็นยินยอมซื้อที่ดินของภรรยาในการประมูลซื้อที่ดินรัชดาซึ่งความจริงแล้วโทษไม่ได้หนัก นะถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปนะครับอย่างมากก็รอลงอาญา เพราะว่าภรรยาไปซื้อที่ดินสามีก็ต้องเซ็นยินยอมในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี พูดถึงข้อหาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับแต่ว่าศาลไม่ยอมรอการลงโทษ อันนี้เราพูดถึงในแง่ของข้อหา ประการที่สองครับณวินาทีนี้เราหาคนแก้ปัญหาที่มีศักยภาพนะ ผมบอกตรงๆมองแทบไม่เห็นนะครับคุณจะมองใครเห็นบ้าง สมมุติประยุทธ์ลาออกมองใครเห็นมองอนุทินอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวก็นั่งร้องไห้เดี๋ยวก็นั่งหัวเราะเดี๋ยวก็ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอครับ ผมว่าก็ไม่ใช่อีกอนุทินก็ไม่มีทางฮะคนด่ากันทั้งเมืองเหมือนกัน อันเนี้ยกลุ่มผู้ชุมนุมบุกกระทรวงสาธารณสุขแล้วเมื่อวาน ใช่ไหมล่ะกลุ่มเมืองนนท์น่ะ บุกกระทรวงสาธารณสุขทวงถามคำตอบนายอนุทินชาญวีรกุล บอกว่าเฮ้ยทำไมคุณไปสั่งซื้อชิโนแวคเหรอ แล้ววัคซีนดีๆประเภท mRNA เนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาเขาทวงถามกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานจนมีเรื่องมีราวกัน เพราะฉะนั้นอนุทินจะมาเป็นนายกแก้ปัญหาก็ยากครับ จะมามองในใครล่ะครับในซีกฝ่ายค้านว่าจัดตั้งรัฐบาลคุยกันตรงๆเลยนะครับ วันนี้ถ้าสมมติว่าเอาสลับขั้วเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เอาใครมาเป็นนายกอีกครับที่จะแก้ปัญหาเรื่องโควิดได้มีอย่างมีศักยภาพนะครับ อย่างมีศักยภาพก็ต้องดูเหมือนกันนะครับในบัญชีที่มีอยู่เอาคุยกันแบบตรงไปตรงมาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเรียกร้องถ้ามองวันนี้เนี่ยถ้าคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาผมเชื่อว่าคนนี้มีศักยภาพผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์ แต่ผมอยากจะพูดจากหนึ่งประสบการณ์ สอง สิ่งที่ผ่านมาว่าคุณทักษิณชินวัตรนั้นแก้ปัญหาเรื่องใดๆได้บ้างอย่างไข้หวัดนกก็ดีเรื่องซาก็ดีเรื่องภาคใต้สึนามิก็ดีเราจะเห็นการแก้ปัญหาที่ คุณทักษิณชินวัตรนั้นมีความแม่นยำในการแก้ปัญหามีความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาไม่ใช่มัวแต่ประชุมแบบประยุทธ์จันทร์โอชา ประชุมเพื่ออะไรเพื่อเซฟตัวเองไม่ให้ถูกด่า เวลาผิดพลาดลงมาก็ล้มเหลวก็โยนไปที่สบคมั่งโยนไปที่ประชุมแต่หารู้ไหมประธานที่ประชุมคือประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานสบคก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นเดียวกันแต่ว่าจะหาทางลงก็คือโยนไปที่ประชุมแต่ถ้าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเขาจะมีความแม่นยำในการแก้ปัญหา นะครับที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าความเชื่อมั่นของประชาชนครับ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่ ประชาชนเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาคุณทักษิณนะครับเราคุยเรื่องการแก้ปัญหาเลยเนี่ยนะครับผมว่ามีความเชื่อมั่นสูง ถ้าชื่อทักษิณชินวัตร ว่าเชื่อว่าคนคนนี้สามารถแก้ปัญหาเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนและเศรษฐกิจได้เขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆหนึ่งนะครับ คุณทักษิณเดิมเนี่ยเขาก็มีวิธีคิดที่มีความแม่นยำในการแก้ปัญหาแล้วก็ประวัติศาสตร์ในการแก้ปัญหานี่สามารถแก้ได้จริงๆนะไม่ว่ากองทุนหมู่บ้าน30 บาทรักษาทุกโรคโอท็อป ถูกไหมครับปัญหาเหล่านี้เขาแก้ความยากจนได้จริงๆอันนี้เราต้องยอมรับนะครับ นะสอง คุณทักษิณชินวัตรออกจากประเทศไทยไปเป็น10 ปีครับ ท่องไปทั่วโลกครับ หลายประเทศที่เขา มองศักยภาพคุณทักษิณเนี่ยมีหลายประเทศแล้วเขาก็เชิญไปที่ปรึกษาอันนี้แน่นอนครับความกว้างในหูตา นะครับกว้างไกลกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านเท่านะครับ ในเรื่องวิชั่นในเรื่องวิธีคิด ผมก็ว่าเหนือกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาห่างกันฟ้ากับเหวนะครับไม่ใช่ฟ้ากับดินห่างกันเยอะมากผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าเรามองสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนะ ถ้าความเชื่อมั่นของประชาชนสูง นะความเชื่อมั่นประชาชนสูงเนี่ยกระบวนการแก้ปัญหาของประเทศมันแก้ได้ครับ วันนี้ที่มันล้มเหลวเพราะอะไรก็ผมพูดมาแต่แรกคือประชาชนเขาไม่เชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาไม่เชื่อมั่นจริงๆถึงขั้นที่เขาบอกว่ามีสักคำหนึ่งไหมของประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศต่อประชาชนแล้วเชื่อได้ เขาพูดถึงขนาดนั้นนะครับ มีสักคำหนึ่งไหมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศต่อประชาชนว่าไอ้นั่นจะได้อันนี้จะแก้ได้ไอ้โน่นจะแก้ได้อันนี้ได้มาแน่นอน มีสักคำหนึ่งไหมที่เชื่อได้ว่ามันเป็นไปอย่างที่พูดทุกอย่างไม่สามารถเป็นไปตามที่พูดได้แม้แต่เรื่องเดียวนะเท่าที่ผมดูนะครับเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ เรื่องวัคซีนก็เป็นไงไม่ได้ ถูกไหมเรื่องเศรษฐกิจ วันนี้ที่ระบาดหนัก ตาย141ติดเชื้อหมื่นกว่านี่เพราะอะไร เพราะความล้มเหลวความผิดพลาดความบกพร่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วมาล็อกแคมป์คนงานระบาดหนักเลยคราวนี้เชื้อสายพันธุ์เดลต้าระบาดไปทั่วประเทศครบ77จังหวัดอย่างครบถ้วน อันนี้คือผลงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านเป็นคนสั่งปิดแคมป์คนงานครับต่อให้ท่านจะบอกว่าโอ๊ยที่ผมสั่งปิดในภายใต้คณะกรรมการของผมก็เรื่องของคุณครับไม่เกี่ยว แต่คุณนี่แหละคือคนตัดสินใจถ้าคุณไม่สั่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับสิ่งเหล่านี้แหละคือความล้มเหลว ทีนี้เราต้องมาดูต่อไปว่าเอาแล้วก็จะเข้ามายังไงถ้าคุณทักษิณชินวัตรนี่นะครับสมมติว่าเอาละประชาชนเรียกร้องหนักอันนี้เป็นกระแสสำคัญนะครับ กระแสเรียกร้องของประชาชนถ้าเราเชื่อมั่นว่าคนนี้แก้ได้อันนี้สำคัญมาก ถ้าเรียกร้องหนักๆอะไรก็เอาไม่อยู่ครับ เพราะวันนี้คนตายและผมเชื่อว่านะครับ เป็นความเห็นของผมเนี่ยจะตายมากกว่า141ครับ ต่อวันนะครับ จากนี้จะลามประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจากนี้จะใช้มาตรการหนักเข้มยิ่งขึ้น คุณจะเข้มยังไงมันไม่ใช่หรอกครับ นะเพราะกระบวนการการแก้ปัญหาคุณขาดวิธีคิด คุณขาดวิธีการบริหารจัดการที่มันมีความแม่นยำคุณล้มเหลวครับทำไมคุณถึงล้มเหลวเพราะคนที่อยู่รอบข้างคุณล้วนแล้วแต่ประเภทเป่านกหวีดมาด้วยกันนะครับ ประเภทสนับสนุนการปฏิวัติรัฐประหารมาด้วยกันนะครับกลุ่มคนพวกนี้มีวิธีคิดด้านเดียวครับหน้าเดียวสังเกตหลายๆคนที่ออกมาพูดแม้กระทั่งหมอเองที่บอกวัคซีนฉีดเข้าไปในคนแล้วไอ้โควิดมันหรือว่าแบคทีเรียไวรัสมันไม่รู้หรอกนะมันฉีดไปยี่ห้ออะไรไปคุณดูถูกประชาชนนึกขนาดนั้นเนี่ย ถูกไหมครับ อย่างเงี้ยเอาคนกลุ่มเดียวกันความคิดเดียวกันสมองประเภทเดียวกันสนับสนุนเชียร์ปฏิวัติเลียประยุทธ์อย่างเดียวกันเนี่ยนะมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะความหลากหลายมันไม่มีและพวกคุณก็ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่เป็นทหารในการแก้ปัญหา ผู้นำเฮดจะเป็นทหารใครจะกล้าครับ ใครจะกล้านะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่า มันจะเข้ามาโดยวิธีไหนหนึ่งกระแสเรียกร้องของประชาชนถ้าหนักเอาไม่อยู่ครับประการที่สองผมว่า สิ่งที่เขาคิดกันอยู่ทุกวันนี้คือหนึ่งอย่างเช่นการรื้อฟื้นคดีใหม่อันนี้ผมก็บอกว่ายากครับ เพราะการที่จะรื้อฟื้นคดีใหม่นั้นเนี่ยจะต้องไปดูพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีจะต้องไปดูเงื่อนไขตรงนั้น ว่าเหตุที่จะรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันเพราะอะไร นะพยานหลักฐาน นะที่ไปสืบต่อศาลนั้น นะมันเป็นพยานเท็จ นะกระบวนการตัดสินของศาลมีความบกพร่องอย่างไรตรงไหนอย่างไรซึ่งมันยากครับต้องไปดูพระราชบัญญัติรื้อฟื้นคดี มีอยู่ทางเดียวคือขอพระราชทานอภัยโทษครับ ถ้ากระแสคนไทยร้องหนักๆนะครับ ขืนปล่อยประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารต่อไปวันนี้มีแต่ตายกับตายไม่ว่าตายเศรษฐกิจไม่ว่าตายด้วยการเสียชีวิต ล้มเหลวทางความเชื่อมั่นความเชื่อถือ ประชาชนบอกว่าไม่ไหวแล้ววันนี้ สิ่งที่จะตายแน่นอนคือ เศรษฐกิจ และมีโอกาสตายเรื่องโควิดถ้าปล่อยให้ระบาดแบบนี้ล็อกกันแบบนี้ล็อกแบบ สักแต่ว่าจะไล่ล็อก หลายคนพูดอย่างนี้จริงๆนะครับคือขอให้ได้ทำ แต่ออกมาจะเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ เมื่อวานผมเขียน Facebook ลงไปในประเด็นเรื่องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเราจะต้องผมจะสู้จนกว่าจะชนะ ผมถามว่าเฮ้ยประยุทธ์อันนี้ไม่ใช่สนามรบที่จับปืนมาสู้ นะครับไม่ใช่โอ้ยผมสละชีพเพื่อชาติออกสนามรบแนวรบไม่ใช่ คำว่ารบในเวลานี้คือป้องกัน และรักษาชีวิตคนไทยครับ ให้ปลอดภัยไม่ใช่รบแบบนั้น ไม่ใช่รบแบบทหารของคุณแต่เขารบแบบทางการแพทย์หมายความว่าเราจะทำยังไงจะป้องกันชีวิต นะให้ประชาชนคนไทยนั้นปลอดภัย รักษาเขายังไงป้องกันยังไง การป้องกันคือต้องหาวัคซีนครับ นะการรักษาต้องใช้หมอต้องใช้ยา ใช้ถังออกซิเจน แต่ป้องกันต้องเป็นวัคซีนเท่านั้นครับอย่างอื่นป้องกันไม่ได้ คุณไปล็อกเขาล็อกประเภทอย่างทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรได้ครับเพราะเชื้อวันนี้ผมเชื่อว่ามันมากกว่าที่เป็นข้อมูลตามที่เสนอแม้แต่กระทั่งเสียชีวิตผมก็เชื่อว่าเสียชีวิตมากกว่า141แต่ว่าผลมันออกมาจะไม่ตามนี้ นะแจ้งมั่งไม่แจ้งมั่ง นะไม่มีโอกาสได้ไปตรวจบ้างแล้วก็เสียชีวิตไปบ้างก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่โควิดบ้างผมเชื่อว่ามากกว่านี้นะครับในบรรดาข้อมูลการเสียชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะอาวุธที่คุณจะสู้กับโควิดคือวัคซีนครับ แต่คุณหาวัคซีนได้ไหมคุณหาไม่ได้ครับแอสตราเซเนกา ขอเลื่อนคนที่จะหาได้ต้องมีศักยภาพระดับโลกครับผมจึงมองว่าคุณทักษิณชินวัตรนี่แหละครับ จะเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการกลิ้งหาใครแล้วได้วัคซีนนะและต้องเป็นวัคซีนที่มีศักยภาพมีคุณภาพสำหรับคนไทยด้วยไม่ใช่ประเภทชิโนแวค หรือเอสตราเซเนกาส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็ EU เขายังฟ้องเอสตราเซเนกาอยู่เลยเรื่องการผิดนัดส่งมอบวัคซีนคุณจะไปคาดหวังอะไรกับแอสตราเซเนกา อันนี้คือความผิดพลาดล้มเหลวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีมาตลอดเพราะฉะนั้นนี่นะครับ ในมุมการเข้ามาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีมุมเดียวนะ ขอพระราชทานอภัยโทษภายใต้ การเรียกร้องของพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ นะผมหยิบประเด็นขึ้นได้ว่ามันมีโอกาสใกล้แล้ว นะมีความเป็นไปได้มีหรือมีความใกล้ขึ้นมายิ่งขึ้นที่จะนำคุณทักษิณชินวัตรกลับบ้านอันนี้พูดถึงประเด็นการแก้ปัญหาที่มันเป็นภาวะวิกฤตนะครับ เป็นภาวะวิกฤต ส่วนเรื่องอื่นเราไม่คุย วิกฤตเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ศักยภาพคนแก้คือทักษิณชินวัตรผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ นะเพราะผมมองหาใครก็ยากฮะ จะเอาจุลินทร์ลักษณะพิสิทธิ์อย่างนั้นแหละครับ เนี่ยบริษัทประกันภัยเมื่อวานเนี่ยโดนลุมกันไปแล้วสินมั่นคงเห็นไหมฮะ นะอยู่ดีๆไปประกาศยกเลิกกรมธรรม์ โควิด ที่เจอแล้วจ่ายอ่ะเจอแล้วจ่าย 100,000 น่ะ นะเมื่อวานโดนลุมไปแล้วผมบอกเป็นรายการตรงไปตรงมาเมื่อวานเฮ้ยคุณเป็นบริษัทประกันภัยคุณซื้อความเสี่ยงพอมีความเสี่ยงคุณจะไปยกเลิกเขาได้ยังไงคุณยกเลิกไม่ได้ พอจะมีความเสี่ยงสินมั่นคงบอกขอยกเลิกไม่ได้ก็คุณเก็บตังค์เข้ามายังไม่พอหักเบี้ยประกันที่ในส่วนเวลาที่ผ่านมาด้วย นั้นฝากบอกท่านผู้ชมเมื่อวานก็ลืมไป ถ้าใครได้รับจดหมายประกันกับสินมั่นคงนะครับ พอได้รับจดหมายปุ๊บท่านต้องทำหนังสือคัดค้านนะครับว่าฉันไม่ขอเลิก ฉันไม่ยอมรับเบี้ยประกันคืนและฉันยืนยันที่จะไม่เลิก สัญญากรมธรรม์ครับ หรือไม่ก็ต้องร้องที่กรมการประกันภัย เขาจะมีสำนักงานกำกับดูแลบริษัทประกันภัยนี่แหละครับ หรือไม่ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องสั่งไปที่กรมการประกันภัยกระทรวงพาณิชย์จุลินทร์นี่แหละครับเอามาใช้งานบ้าง บอกเฮ้ยคุณปล่อยให้บริษัทประกันภัยเขายกเลิกอย่างนี้ได้ไงคุณต้องสั่งระงับหนังสือยกเลิกกรมธรรม์ นะไม่ใช่ผลักภาระความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอีก นะอันนี้ก็ขออนุญาตบอกวันนี้เลยนะครับใครได้รับจดหมายรับหนังสือท่านต้องรีบแจ้งกลับทันทีลงทะเบียนตอบรับด้วย นะแจ้งไป นะถ้าจะแฟลกไปก็แฟลกไปแต่ต้องเก็บต้นขั้วการแฟลกไว้ด้วยถ่ายสำเนาไว้ด้วย นะว่าฉันไม่ยกเลิกนะเขียนภาษาง่ายๆแล้วครับลงวันที่ว่าที่คุณแจ้งว่าจะยกเลิกกรมธรรม์โควิดฉันเนี่ยฉันไม่ยกเลิกแล้วก็แฟกซ์ไปที่บริษัทสินมั่นคงประกันภัยและเก็บสำเนาไว้ครับ นะถ้าถึงเวลาเราติดโควิดมันไม่จ่ายร้องกรมการประกันภัยครับ นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าประชาชนหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องกฎหมายเลยหรืออาจจะทำไม่เป็นหน้าที่วันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องสั่งทันทีนะครับ สั่งไปที่กรมการประกันภัยสั่งไปที่จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ว่าเฮ้ยคุณนอนอยู่ทำอะไรอยู่คุณไม่รู้หรือว่าประกันภัยวันนี้เขายกเลิกประชาชนน่ะคุณต้องสั่งกรมการประกันภัย นะสั่งกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกเลิกหนังสือ ของบริษัทประกันภัยสินมั่นคง แต่ผมก็เชื่อจากนี้ไปสินมั่นคงจะแย่แล้วล่ะครับ <laughs> นะคือรับชอบแต่ไม่รับผิดไม่ได้ครับ บริษัทประกันภัยคุณต้องซื้อความเสี่ยงในอนาคตนะครับ นะอันนี้คือประเด็นที่หยิบยกมาพูดในวันนี้สุดท้ายท่านผู้ชมครับวันนี้เสียชีวิตไปแล้ว141ประยุทธ์ต้องออกไปเท่านั้นครับ ประยุทธ์อยู่ต่อไปไม่มีหยุดสำหรับโควิด ส่วนใครจะมาบริหารว่ากันใหม่ แม้ต่อให้มีกระแสคนเรียกร้องคุณทักษิณชินวัตรกลับบ้านเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเรื่องนั้นมันใช้เวลาอีกนานครับคนจะตายเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คนจะติดเชื้อมากอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ วัคซีนจะได้มาขนาดไหนเพียงใดก็ไม่รู้อีกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตาย141แล้วประยุทธ์ต้องออกไปเท่านั้นครับ ประชาชนต้องไล่เพราะว่าวันหนึ่ง ถ้าตายมากกว่านี้อีกนะครับ ประชาชนจะไม่กลัวโควิดและจะลุกมาไล่พลเอกประยุทธ์นะ เพราะว่าถ้าปล่อยอยู่ต่อไปภัยใกล้ตัวเรามาเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งผมที่พูดอยู่นี่เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโควิดมันจะมาแบบไหน <coughs> มันจะมากับใครต่อให้ระวังขนาดไหนใส่ แมสใส่หน้ากากระวังเต็มที่ฉีดวัคซีนฉีดแอลกอฮอล์แต่ผมก็ไม่รู้มันจะมาแบบไหนครับ นะเพราะฉะนั้นภัยสำหรับชีวิตคนไทยนั้น มันใกล้ตัวเสมอครับ ถ้ากระบวนการการแก้ปัญหายังเชื่ออะไรไม่ได้ เชื่อคำพูดอะไรก็ยังไม่ได้ นะผมดูวันก่อนบอกว่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องสินเชื่อ เรื่องคนบี้เป็นหนี้เป็นสินธนาคารน่ะ บอกว่าจะพักหนี้พักดอก นะพักต้นพักดอก นะพักอัตโนมัติแต่มาดูข่าวเมื่อเช้าบอกว่าเอ้าถ้าใครอยากจะพักก็ลงทะเบียนแต่ต้องมีเงื่อนไขอีกเห็นไหมครับ มีเงื่อนไข ธนาคารก็ต้องกำหนดเงื่อนไขของตัวเองอีก ไหนทำไมไม่ประกาศให้มันชัดๆกันไปเลยล่ะครับ ผมเคยเสนอบอกว่า ในช่วงนี้คนมีสตังค์ก็มี นะครับแต่มันน้อยมาก คุณทำไมบอกว่าใครมีสตังค์มาปิดแบงค์เนี่ยนะครับ ไม่คิดดอกเบี้ยหรือคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.1อะไรอย่างเงี้ยหรือ 1% คนมีสตังค์ก็จะได้ไปปิดหนี้ได้ ส่วนคนไม่มีสตังค์ต้องลดดอกเบี้ยด้วยนะครับไม่จะพักชำระหนี้และพักดอก พักต้นพักดอกดอกมันเกิดธนาคารบางธนาคารร้อยละ 10นะสินเชื่อ SME อ่ะร้อยละ 10อยู่เลย บัตรเครดิตร้อยละ 2ร้อยละ 3อยู่เลย แล้วมันจะรอดได้ยังไงล่ะครับคุณต้องแก้เป็นระบบ สิ่งเหล่านี้แหละครับคือเรากำลังจะพูดบอกว่าคุณต้องแก้ให้ถูกทางและคุณต้องกล้าที่จะแก้ประยุทธ์ นะครับถ้าคุณไม่กล้าแก้และคุณกล้าแล้วมันไปไม่รอดแบบเนี้ยยิ่งแก้ยิ่งลามเนี่ยคุณออกไปเถอะครับขอร้องฮะ นะจะไหว้ก็ไหว้แล้วครับ นะจะไหว้ก็ไหว้แล้วครับ ผมยอมจะไหว้นะครับถ้าคุณลาออกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกเวลานี้นะครับ ไม่ใช่ลากไปใกล้ๆใกล้ๆไอ้หมดวาระแล้วผมไปแล้วครับเนี่ยไม่ใช่นะครับต้องลาออกนะเวลานี้ต้องไปแล้วครับ นะต้องไปแล้วครับ ครับขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้สำหรับประเด็นการพูดคุยกันนะฮะเราไม่มีทางเลือกอื่นครับ ถ้าขืนประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ผมว่าลามแน่ฮะ วันนี้141โดดจาก80กว่าท่านผู้ชมฮะเสียชีวิตเนี่ย และเชื่อว่าคอยดูฮะดูพรุ่งนี้ เพราะวันนี้นะครับเท่าที่ผมรู้เนี่ยเตียงก็ไม่พอ หมอก็แย่หมอไม่พอหมอเหนื่อยและไม่พอหมอเองนะครับลึกๆหมอพยาบาลก็ไม่อยากจะตรวจเท่าไหร่แล้วล่ะครับเพราะทุกคนก็รักชีวิตเหมือนกัน หมอแพทย์พยาบาลก็ฉีดชิโนแวคไปนะครับ2 เข็มอะ ดูข่าวไม่เห็นแล้วครับคนฉีดชิโนแวค2 เข็มยังเสียชีวิตเลยไหนคุณบอกว่าอาการไม่หนักล่ะครับ ไม่หนักคือตายอย่างนั้นแหละครับประยุทธ์ <laughs> อันนี้จะไปใส่ความจะไปว่าหาว่าเขาด้อยค่าวัคซีนเนี่ยนะครับมันเป็นความจริง วิษณุออกบอกพูดความจริงไม่ผิดไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหมล่ะก็ตายไม่ใช่เหรอ ถูกไหมเมื่อตายแล้วจะเขาพูดยังไงบอกไม่ตายอย่างนั้นเหรอครับ ประเทศไทยคนไทยวันนี้เราอยู่กันแบบสิ้นหวังฮะ สิ้นหวังจริงๆกับการแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้บอกคุณผมจะสู้จนกว่าชนะเมื่อไหร่คุณจะชนะครับคุณจะชนะแต่ประชาชนตายฮะ ผมนึกบอกว่าคุณจะชนะภายใต้ซากศพของประชาชนอย่างนั้นเหรอครับ คุณไปดีกว่ามั้งประยุทธ์ ขอร้องนะครับ เอานิสัยแบบจะต้องสู้นะยิ่งไล่ผมยิ่งสู้นิสัยแบบนี้ขจัดทิ้งไปครับจะแลกด้วยชีวิตคนไทยไม่ได้นะประยุทธ์ครับ นะไปเถอะผมจะไหว้ฮะผมยอมฮะยอมไหว้ นะเพื่อรักษาชีวิตคนไทยครับ ตราบใดประยุทธ์อยู่โควิดไม่หยุด คอยดูต่อไปฮะ ยิ่งล็อกหนักกว่านี้ก็ยิ่งทรุดหนักกว่านี้เรื่องเศรษฐกิจและเชื้อก็จะไม่หยุดเหมือนเดิม เพราะเชื้อวันนี้มันแพร่ไปหมดแล้วการแก้ปัญหาต้องรีบฉีดวัคซีน รีบระดมเรื่อง แพทย์พยาบาลสถานที่กักพื้นที่สีเขียวบรรดาท้องถิ่นต่างๆนะครับต้องแยกตัวออกมานะเขาอยู่ในบ้านยิ่งอยู่ในบ้านบ้านบางคนมันมีหลายแบบบ้านใหญ่บ้านเล็กห้องพักห้องเดียวอยู่กันหลายคนโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นซะด้วยแล้วคุณจะให้มันหยุดได้ยังไง คุณต้องกล้าใช้งบประมาณท้องถิ่น อย่างมีโรงแรมไหน นะครับมีรีสอร์ทไหนที่มันพอจะกักตัวในส่วนนี้แยกออกมาได้คุณต้องกล้าลงทุนในลักษณะอย่างนั้น นะครับแล้วคัดออกมาแล้วจัดยาบอกว่าจะไปจัดสายตรวจเชิงรุก คุณจะรุกอะไรคุณไม่ต้องรุกเลยวันนี้เขาโทรศัพท์หาคุณจมเนี่ยรับสายได้ไหมล่ะไปรับคนเข้ามาได้ไหมล่ะไปรับมาตรวจได้ไหมล่ะอย่าว่าแต่เอาแหมพูดดีๆจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ยังก็จะไปปราบจลาจลยังก็ไปปราบม็อบเนี่ยแหมจริงๆแล้วครับผมว่าไอ้ปัญญาเล็กๆน้อยๆนะเอาไปเก็บไปใช้อย่างอื่นครับอย่ามาใช้กับการแก้ปัญหาคนไทยไม่พอหรอกครับนะแล้วมันก็จะเหนื่อยและประเทศไทยก็จะแย่ไปเรื่อยๆแย่จริงๆนะครับวันนี้ไม่มีจะกินนะ คนไทยไม่มีจะกิน นะเหนื่อยที่สุดวันนี้คือคนไทยขาดวิตามินเอ็มคือไม่มีตังค์ครับ นะสงสารคนไทยนะครับ สงสารคือคุณต้องไปนะครับถ้ารักคนไทยคุณต้องไปครับคุณอย่าอยู่แสดงว่าคุณไม่ได้สงสารคนไทยอย่าไปบอกโอ๊ยผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมต้องแสดงความรับผิดชอบ ผิดชอบอะไรล่ะครับรับผิดชอบมาแล้วมัน รับผิดชอบแล้วมันยิ่งเกิดปัญหาอย่าไปรับผิดชอบฮะกลับไปอยู่บ้าน พรรคร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันประชาธิปัตย์ว่าไงครับ ภูมิใจไทยเป็นไง ภูมิใจไทยก็บอกว่าช่วงนี้ถอนตัวยากครับ เพราะว่ากระทรวงที่ทำเงินกระทรวงที่มัน เขาเรียกกระทรวงอะไรนะ กระทรวงทำเงินน่ะ มันยังอยู่อีกเยอะ นะครับกระทรวง คมนาคมตอนนี้โอ้แม่สายรถไฟฟ้าสายสีเขียว นะสายสีเหลืองสายเหนือสายอีสานยังอยู่อีกเยอะเพราะฉะนั้นก็กอดคอกันแน่นไว้ก่อนนะครับ ประยุทธ์ยิ่งแย่เขายิ่งชอบเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยกันเซ แล้วจะได้ช่วยกันตบ เพื่อเอาคะแนนไม่มีทางครับวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลคุณก็กู้คะแนนไม่ได้ครับ ประชาชนวันนี้ถึงขั้นที่เขาเรียกว่านะครับที่เขาเรียกว่า มันพังแล้วครับ นะ มันพังแล้ว นะมันล้มเหลวแล้ว นะครับนั้นจะต้องยอมรับในประเด็นในสิ่งเหล่านี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่แชร์และสวัสดีมาทุกท่านนะครับไม่ได้มีโอกาสได้อ่านและก็ทักทายทุกท่านก็ทักทายโดยรวมๆกันนะครับพบกันครับพรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ